เราจะไล่ไปทุกเลขในหน้านี้แหละนะครับ จะได้รู้รอบๆก่อน ก่อนที่จะเข้าไปถึงหลักการทำงานนะครับ ว่ามันทำงานยังไง เราควรจะรู้จักมันก่อนว่าอุปกรณ์ไหนเรียกว่าอะไรนะครับ โอเค แกนต่อไปแกน หก จริงๆ แล้วมันจะมีแกนตรงกลาง State Travel เอาไว้รวมน้ำมันข้างใน หก นะครับ เป็นตัวเดินข้างซ้าย แกนที่ เจ็ด เป็นสวิง แกนที่ แปด เป็น stick หนึ่ง หรือว่า arm หนึ่ง arm หนึ่ง จะมาอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้น arm นะครับ มันจะใช้ สอง แกน คือใช้น้ำมันจากทั้ง สอง ฝั่งของ control และใช้น้ำมันจากปั๊มทั้ง สอง ลูก เวลาที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับปั๊มไฮดรอลิกเนี่ย ปั๊มไฮดรอลิกแค่ลูกเดียว มันจะออกผลได้อย่างชัดเจนว่า arm ช้าลงด้วย เพราะ arm ใช้น้ำมันจาก สอง ลูก เช่นเดียวกับบูมครับ แกนที่ เก้า คือบูมสอง ใช้น้ำมันจากทั้ง สอง ฝั่งเหมือนกัน สอง กับ เก้า เนี่ยเป็นบูม แล้วมันจะมารวมกันด้วยแป๊บด้านนอก รู้แล้วว่า port ไหนช่องไหนเป็นของอุปกรณ์อะไรแล้วมีอะไรบ้าง เอามาดูอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ เก้า แล้วไป สิบ สิบ ไม่มีครับ ข้ามไป สิบสี่ เลย อ่า สิบห้า ไม่มีครับ ไม่มี ทำไมมันไม่มีบอกแล้วเนาะ สิบสี่ แล้วมันข้ามไป สิบหก นะ ดูตัวตัวตัวหนังสือข้างล่างนะครับ สิบหก บอก main relief valve โอเค ตัวนี้ตัวสำคัญนะครับ main relief valve นะ เดี๋ยวผมให้ดูว่า main relief valve จริงๆ ที่อยู่ในรถมันอยู่ตรงไหนนะครับ main relief valve อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ จะมีแค่ตัวเดียวสำหรับ Caterpillar จะเห็นไหมครับว่า main relief valve อยู่ตรงกลางตัวสีดำๆตัวเดียวเลยโดดๆ คือรูปภาพจริงๆของ control รุ่นนี้เลย รุ่น B ขออนุญาตย้อนนิดหนึ่งนะ ว่าตัวที่ผมบอกนะครับ แกนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีทั้งหมดเก้าแกน และมีแกนที่อยู่ตรงกลางอีกแกนหนึ่งนะครับ แต่ไม่มีฝาครอบ จริงๆแล้วมีทั้งหมด สิบ แกน อ่านี่แกนที่สี่เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยจะมีฝาปิดไว้ครับ ให้เรารอให้เรานะครับ อุดไว้ด้วยลา relief valve ก็อุดไว้ รอให้เราเอาต่อออกไปใช้ main relief valve ของ Caterpillar นะครับ จะมีแค่ หนึ่ง ตัวเท่านั้น หนึ่ง ตัว main relief valve เนี่ยคุมทั้งลูกเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับ Kobelco ที่อาจจะมี main relief valve คุมข้างซ้าย main relief valve คุมข้างขวา main relief valve คุมตัวเดินซ้ายตัวเดินขวานั้นจะมี main relief valve หลายตัว แต่ว่าของ Caterpillar เนี่ยตั้งแต่รุ่น อี สองร้อย นะครับ จนถึงณปัจจุบันเราไม่พูดถึง Next Gen นะ เอา สามสองศูนย์ ดี ทู เพราะว่า Next Gen เนี่ยจะเป็น control valve อีกแบบหนึ่งที่ใช้การควบคุมแบบไฟฟ้า จะไม่ใช้น้ำมัน pilot มายิง spool จริงๆก็ใช้น้ำมันมายิงนั่นแหละ แต่มันต้องผ่านจอยสติ๊กไฟฟ้ามาสั่ง solenoid ก่อน จะเป็นการทำงานอีกแบบ ตั้งแต่รุ่น อี สองร้อย บี มาจนถึงรุ่นปัจจุบัน สามสองศูนย์ ดี ทู เป็นลักษณะของ control valve แบบนี้ relief valve แค่ตัวเดียวในการคุมทั้งลูกเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมด เก้า แกนเนี่ย เจ็ด อุปกรณ์เนาะกระบอกปุ้งกี stick ยก สวิง เดินซ้าย เดินขวา น้ำมันจะต้องคุมแรงดันด้วย main relief valve ตัวนี้ตัวเดียว แสดงว่าถ้า main relief valve ตัวเนี้ยมันมีปัญหาขึ้นมา มันจะทำให้ทั้งคันเลยมีปัญหาทันที เพราะว่า มันมีแค่ตัวเดียว คุมทุกอุปกรณ์ทุกอย่างเลย มันจะชัดเจนมาก ถ้าอยู่ดีๆ แล้วรู้สึกว่ารถของเรานะครับ มันไม่มีแรงเลย ร้อนแล้วหาย รู้สึกว่าขุดไม่ค่อยเข้า เดินบิดค่อยๆไป สิ่งแรกที่เราควรจะดูก็คือเรื่องของแรงดันว่ามันพอหรือไม่พอ และเวลาที่เราตั้งแรงดันตั้ง pressure เราก็ตั้งที่ main relief valve ที่ตัวนี้แหละแค่ตัวเดียว ไม่ต้องไปตั้งหลายตัวเลยครับสำหรับ Caterpillar ถามว่าตั้งยากไหมตั้งหลายที่ไหมไม่ต้องตั้งหลายที่ครับ ตัวนี้ตัวเดียวตั้งได้ทุกอุปกรณ์ เดี๋ยวผมจะเอาใน Google ให้ดูนะครับว่า main relief valve หน้ารูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า หน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ มันคือที่เราคุ้นเคยกัน ผมเชื่อว่าทุกๆคนครับน่าจะรู้จักมาแล้วล่ะ อาจจะมีคำถามว่าเอ้าแล้วไอ้ตัวที่มันตั้งได้ข้างๆนั้นล่ะ มันคือตัวอะไร เดี๋ยวเราจะอธิบายต่อนะครับใน หน้าถัดๆไปนะครับ ว่าทำไมนะครับมันถึงตั้งแค่ที่เดียว และที่ตัวตั้งมีที่ให้ตั้งที่อื่นๆนะทำไมเราถึงไม่ตั้งล่ะ ใช่ไหมครับทำไมต้องมาตั้งที่นี่ที่เดียว